สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็เข้ามาอีกแล้วนะครับ รถยอดนิยมของเราเข้ามากี่คันก็ขายหมดขายออกไปเร็วมากนะ ครั้งที่แล้วล่าสุดนี้เพิ่งลงตัว Fortuner สองจุดสี่ V นะ ที่วิ่ง แปดหมื่น โลไปสีเงินเนี่ยลูกค้ามาซื้อสดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คันที่เข้ามาใหม่อีก เรียกว่าเราเติมของไม่หยุดนะ เรียนท่านได้เลยว่าจริงๆ รถกลุ่มนี้ตอนนี้เนี่ยโอ้เป็นที่ความต้องการของตลาดมากๆเลย แล้วเราก็หารถดีๆ หารถคุณภาพอย่างเดียวเลยนะให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เช่นเคย Fortuner นะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่เครื่อง สองพันสี่ เหมือนตัวที่แล้วที่รีวิวนะ ตัวนี้ สองพันแปด เลยนะครับ Fortuner สองจุดแปด ตัว V นะ ขับ สอง ไม่ใช่ขับ สี่ ด้วย คุณลูกค้าที่กำลังจะมองหารถขับ สอง ใช้งานในเมือง แต่ต้องการเครื่องใหญ่ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยเป็นรถที่ค่อนข้างสวยกิ๊บเลยนะ เรียกว่าสภาพเนี่ยกิ๊บมากนะครับ สีก็เป็นสีเทากราไฟต์นะ หายากหน่อย สีนี้ไม่ค่อยได้มีเห็นในตลาดเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากเราจะเห็นสีเงิน สีน้ำตาลอะไรพวกนี้นะ แต่สีเทากราไฟต์เนี่ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่มันออกเทาเข้มนะครับ สวยงามตามสไตล์ Fortuner แหละนะ ผมให้ดูเลยไอ้ตรงนี้ไม่ต้อง present อะไรเยอะแล้วด้านหน้าตัวนี้จะเป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะ เดือนตุลาคมแสดงเป็นตัวรถปลายปีแล้วนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าตัวนี้เป็น minor change ระดับหนึ่งแล้ว เรามาดูที่ตัวที่เขาเปลี่ยนให้เห็นชัดเจนเลยก็คือเรื่องของดิสนะครับ นี่หลังเป็นดิสเลยนะ ก็ตัวนี้เราเห็นแล้วเป็นตัวที่เรียกว่าเวลาสังเกตง่ายๆ ถ้าเป็นตัวช่วงต้นปีหลังเขายังเป็นดรัมเบรกอยู่ แต่พอปลายปีนี่ตัวนี้รถปลายปีนะยอดจัดได้เพิ่มขึ้นด้วย แปลว่าผมพูดตรงไม่ต้องใช้เงินนะเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินเลยรถคันนี้กิ๊บมากๆนะครับ แล้วก็ตัวสภาพรถอย่างที่เราเห็นนะ สวยงามสีสวยเป็นตัว minor change รอบแรกแล้ว ก่อนที่จะเป็น minor change รอบสองนะ เรียกว่าได้ดิสเบรกแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวรถภายนอกเนี่ยเราดูเนี่ยสีเดิมๆเลยนะครับ ตัวสีนะด้านข้างเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ คือสีเดิมจริงนะครับ แล้วก็ที่เราอยากจะ present มากๆเลยคันนี้เนี่ยคือตัวนี่ครับยางยางเนี่ยตัวนี้ได้ยางเป็น Geolandar เลยนะ อันนี้เป็นยางแบบ terrain นิดนึงนะครับ วิ่งในเมืองอาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะ แต่ว่าที่ดีก็คือได้ยางใหม่ ยางตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ เป็นยางใหม่เลย ลูกเพิ่งเปลี่ยนยางมาสดๆร้อนๆเลย สภาพรถไม่ต้องพูด สวยงาม สวยกิ๊บเลยนะ ตัวรถก็อย่างที่เราบอกแล้ว Fortuner เนี่ยผมไม่ต้อง present อะไรเยอะแล้วผมขายมาหลายคันแล้ว ตัวนี้มาจองให้ทันแล้วกันอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในเลยดีกว่านะ ตัวนี้อย่างที่เราเห็นนะครับกุญแจ Keyless Entry เหมือนเดิมนะ แต่พอเป็นขับ สอง อย่างที่ผมบอกเนี่ย Fortuner เนี่ยถ้าเป็นขับ สี่ เบาะเขาจะเป็นสีส้มนะตัวท็อปสุด แต่ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง สองพันแปด ขับ สอง เพราะฉะนั้นเบาะจะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันกับตัวเครื่อง สองพันสี่ นะแต่ผมอยากจะ present ให้ดูไม่ใช่เรื่องของเบาะสีอะไร นี่เรามาดูสภาพเบาะรถตีไปสี่ปีเศษๆนะ เนี่ย มันมีนั่งแล้วโยกก็จริงแต่ว่าดูสภาพเบาะนี่ไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะไม่ได้พ่นไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะเบาะเนี่ยตึงขนาดนี้ผมถือว่าดีมากแสดงว่าคนนั่งเนี่ยตัวไม่ใหญ่นะแล้วก็สภาพเบาะเนี่ยดูแลดีเลยนะอันนี้แสดงว่ารถกิฟนะครับอันนี้ให้ดูง่ายๆก่อนเบื้องต้นนะแล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันนะอันนี้เดี๋ยวให้ดูตัวเลขไมล์ก่อนเลยเบื้องต้น นะเครื่อง สองพันแปด ตัวนี้เลขไมล์เท่าไหร่เอ่ยอ้าวมาเฉลยแล้วปุ๊บนี่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน โลโอ้โหไม่เยอะเลยนะครับถ้าเทียบกันแล้วจริงๆเนี่ยรถสี่ปีกว่าตีไปปีวิ่ง สามหมื่น เอง สามหมื่น โลเอง สามหมื่น โลถือว่าน้อยนะเรียกว่ารถใช้งานในเมืองแหละว่างั้นเถอะนะครับภายในเนี่ยผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะตามสไตล์ Fortuner ก็เป็นโทนสีดำนะคอนโซลดำตัดกับสีน้ำตาลนะอันนี้จะเป็นของตัวรองจะเป็นดำตัดน้ำตาลแล้วก็มีคลิปด้วยสีเงินนะครับพลาสติกพ่นสีเงินก็จะดูแบบดูหรูหราสไตล์ Fortuner แหละนะครับตัวนี้เนี่ยยังเป็นจอตัวจอเดิมนะก่อน Minor Change ตอนปีประมาณสักสิบแปดปลายปีสิบเก้าเนี่ยก็จะมี Minor Change เป็นจอใหญ่อีกอันหนึ่งแต่อันเนี้ยเป็นจอเดิมนะครับแต่ที่ได้ก็คือมีนี่มาจากโรงงานเลยนะครับ Navigator มาจากโรงงานเลยอันนี้ก็เรียกว่าสะดวกสบายใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะใช้งานสะดวกสบายนะเป็นทัชสกรีนด้วยนะครับวิทยุ ซี ดี เล่นได้นะมีช่องเสียบ ซี ดี แล้วก็ ยู เอส บี ก็เล่นได้เพราะมีช่อง ยู เอส บี เนี่ยให้ด้วยนะครับอันนี้ก็สะดวกสบายนะใช้งานง่าย power outlet ให้มาด้วยอันนี้ถ้าอยากจะต่อ ยู เอส บี ซี ก็สามารถใช้งานได้ตรงนี้ได้ด้วยนะเชื่อมต่อได้เลยแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะโซนเดียวอันนี้ตามปกติอยู่แล้วแต่แยกหน้าหลังอันนี้มีปุ่มแยกหลังได้ด้วยนะครับส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับถ้าเราเห็นเนี่ยก็จะมี paddle shift นะตัวนี้ สองพันสี่ สองพันแปด มีให้เหมือนกันหมดนะตัวนี้ผมแนะนำเลยเหมาะสำหรับขับในเมืองจริงๆนะสองพันแปดกับสองเนี่ยแต่ถ้าจะต้องวิ่งทางไกลไม่ได้แบบไปลุยอะไรเยอะแยะนะโอ้โหขับทางไกลโคตรดีและประหยัดน้ำมันด้วยเครื่อง หนึ่ง จี ดี รหัสตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่านะด้านหลังเนี่ยเราเห็นนี่ผมว่าสีเทาตัวนี้สวยนะเทาเงาแวบเลยสีเทากาไฟตัวนี้อยู่ไม่นานแน่ยังไงรีบมาจองนะภายในเหมือนกันนะสีน้ำตาลนะครับอันนี้เข้ามานั่งให้ดู Fortuner ก็สไตล์นี้แหละ Legroom Headroom สบายๆอันนี้เบาะหน้าเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะนั่งสบายนะตามสไตล์ Fortuner มีแอร์แยกโซนด้านหลังให้นะครับอันนี้เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะสะดวกสบายปรับปุ่มแบบดิจิตอลหมดเลยนะครับแล้วก็มีช่องเสียบอันนี้ที่ผมชอบ present หลักๆก็คือนี่มีช่องเสียบเป็นปลั๊กให้เลยนะครับเจ้าอื่นไม่มีนะตรงนี้ก็ใช้เสียบ พี ซี ได้ด้วยอันนี้ดีมากเลยนะครับก็ที่เหลือนี่ก็จะเป็นแบบเนี้ยเป็น power outlet อะไรมีให้อยู่สะดวกสบายที่นั่งหลังสะดวกสบายนะมีที่เท้าแขนให้ตามสไตล์ Fortuner อยู่แล้วนะครับนั่งมีที่วางแก้วให้ตรงนี้ เนี่ยฟังก์ชันโดยรวมเนี่ยรถคันนี้สวยเนี่ยเบาะหลังเนี่ยผมบอกนี่นะมาดูตรงนี้เลยครับตึงเปี้ยเลยอะ <laughs> เรียกว่าแทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะเบาะยังแข็งอยู่เลยฟองน้ำยังแข็งมากเลยดีจริงคันนี้ดีจริงรีบมาจองเลยดีกว่านะด้านท้ายฝาท้ายไฟฟ้านะตามสไตล์ Fortuner อยู่แล้ว อันนี้นะครับภายในก็สะดวกสบายเก็บของได้สบายนะนี่เราพับเบาะอยู่นะแต่เวลาพับลงมาก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยผมบอกได้ว่านั่งเนี่ยนั่งทางไกลเนี่ยขอให้เป็นเด็กดีกว่านะนั่งได้แหละแต่ว่าเด็กหรือผู้หญิงตัวเล็กๆนั่งได้สบายๆนะถ้าผู้ชายตัวใหญ่จะเหนื่อยหน่อยนึงแต่ว่าโดยรวมถือว่าใช้งานได้นะครับเก็บของได้เยอะนะมาดูไฮไลท์ที่ตัวเครื่องยนต์กันดีกว่าตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดแล้วก็เป็นตัวเครื่องยนต์ตัวท็อปของตระกูล Fortuner เลยนะครับใช้ในตัวขับสี่ก็ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับคือเครื่องยนต์ หนึ่ง จี ดี นะรหัส หนึ่ง จี ดี ตัวนี้โอ้โหแรงนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดม้านะสี่ร้อยห้าสิบนิวตันแรงอยู่แล้วนะครับประหยัดน้ำมันด้วยเพราะเป็นเครื่อง common rail ด้วยนะครับช่วงนี้ยุคน้ำมันแพงตัวนี้ตัวเลือกที่ดีนะครับอย่าไปคิดนะว่าที่สองพันแปดกับสองพันสี่เนี่ยสองพันแปดจะกินน้ำมันเยอะนะถ้าท่านใช้งานวิ่งทางไกลบ่อยๆโคตรประหยัดเลยตัวนี้เพราะรอบไม่ต้องใช้สูงนะอย่าไปคิดว่าเอ้ยสองพันสี่ดีกว่าบางทีถ้ามันอยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้งานถ้าสองพันสี่วิ่งยาวๆลากยาวๆกินน้ำมันเหมือนกันนะครับเพลทผมมาให้ดูเพลทนิดนึงที่เมื่อกี้บอกตอนต้นนะเป็นรถเดือน October คือเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเจ็ด ปลายปีเลยนะแล้วก็จด สองพันสิบเจ็ด ด้วยอันนี้ไม่มีข้ามปีเลยนะครับแสดงว่าตัว minor change แล้วอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็สภาพนี่มานั่งดูนี่เลยซีลโอ้โหโคตรสวยอ่ะอันนี้บอกซีลโคตรสวยเราไล่ดูซีลเลยเนี่ยตัวหน้าเนี่ยดูเดี๋ยวไม่มีเลยไม่มีทำเลยนะกิฟมากซีลสวยมากอ่ะเนี่ยรถเดิมจริงนะครับน็อตน็อตไม่มีถอดนะดูโคตรสวยอ่ะเรียกว่าโคตรสวยดีกว่า เนี่ยมาดูนะตามลายเนี่ยครับนะโอ้โห รอย mark รอย arc มันกลมดิกเลยอ่ะสวยเรียกว่าตัวนี้ได้ไปไม่ผิดหวังนะครับผมบอกให้ก่อนแต่ต้องรีบมานะเพราะว่าคนที่ตาม Fortuner ที่นี่เนี่ยเยอะมากนะครับซื้อมาไม่ทันอ่ะตอนนี้แล้วสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับรถคันนี้นะครับ Fortuner สองจุดแปด V ขับสองนะออกห้างล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทนะอันนี้ถือว่าโอ้โหก็ล้านห้าเลยนะตอนนี้เราขายเท่าไหร่สองพันสิบเจ็ดปีนี้ เราขาย หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ้าว save ไปแล้วเกือบ ห้าแสนนะอันนี้ถือว่าคุ้มนะครับถามว่าราคาตลาดตอนนี้เป็นไงราคาตลาดรถรุ่นนี้ตอนนี้นะครับ Fortuner ขึ้นทุกคันเลยเรียกว่าราคาตลาดเนี่ยตอนนี้ของมันขาดอยู่นะเขาปรับราคาขึ้นกันหมดแล้วแต่ตัวนี้จากราคานี้ผมกล้าการันตีเลยนะครับลูกค้าที่มีเครดิตดีฟรีดาวยังได้อยู่นะเพราะว่าแบงก์ต่างๆสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยยังให้เครดิตกับรถรุ่นนี้สูงมากนะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะครับรีบเข้ามาจับจองนะเพราะว่ารถรุ่นนี้สีนี้สภาพแบบนี้ไม่ได้อยู่นานแน่นอนนะสภาพทุกอย่างเป๊ะมากเลยคันนี้นะครับรถใช้แล้วคุณภาพนะครับโดยเฉพาะพวก เอส ยู วี ต่างๆหรือกระบะสี่ประตูที่ Exclusive Motor เนี่ยเรายังมีให้เลือกอยู่อีกมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเรายังมีโปรโมชั่นให้ท่านอยู่โดยเฉพาะรถกลุ่มนี้นะ ppv ทุกคัน เอส ยู วี ทุกคันเรามีรับประกันนะรถปี สองพันสิบเจ็ด สี่ ปีแล้วไม่ต้องกังวลนะ warranty หมดเรามีให้อีกสองปีนะครับจาก Fixman นะครับรับประกันสองปี สองหมื่น โลให้เลยนะงั้นท่านไม่ต้องกังวลหมดความกังวลใจว่าใช้ไปรถเก่าจะมีปัญหาไหมรับประกันให้ที่ Exclusive Motor ทุกคันนะครับรถใช้และคุณภาพนะครับยังมีให้เลือกอีกมากมายนะครับที่ Exclusive Motor ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ